สวัสดีครับ วันนี้ สายแสงสีต้องชมครับ คลิปนี้ ก็เป็นการ ทำไฟ AmbientLight นะครับ ก็เป็น รถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่วันนี้เราได้จัดการลงทำให้ เป็น City สองพัน ยี่สิบเอ็ด Turbo นะครับ เป็นป้ายแดงเพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้ครับ ลูกค้าก็เคยตาม ผลงานของเรา จากในเฟซ อยู่สักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ได้รถมาก็เลย นัดเข้ามาทำ ก็ สวยงาม เย็นสบายตาครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้ามีเพิ่มเติมให้ติดไฟสองเท้าเพิ่มไปด้วยอีกสี่จุดนะครับ ก็มีที่ ด้านหน้า แล้วก็ ที่เบาะหลัง ก็ค่อนข้างจัดเต็มอยู่ครับสำหรับคันนี้ ก็ไฟ AmbientLight นี่ถ้าเกิดเป็นเวลาตอนกลางคืนมันจะสวย มากมายกว่านี้อีกหลายเท่านะครับ ตอน เราถ่ายคลิปตอนนี้มันเป็นเวลากลางวันครับแสงมันเยอะมันก็เลยอาจจะเห็นความ ชัดเจนของ สีของแสง ไม่ได้เต็มที่ของมันนะครับ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนหรือตอนมืดเมื่อไหร่สวยงามมากๆครับ แล้วก็เวลาใช้งานจริงๆลูกค้าสามารถที่จะ เปลี่ยนสีเพิ่มแสงลดแสงทุกอย่างลูกค้าสามารถทำได้จากแอปบนมือถือนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกครับ แล้วก็ มีสวิตช์สามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็การ ต่อไฟ ของตัว AmbientLight ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เราจะต่อไฟ on นะครับ มาผ่านชุดฟิวส์ แล้วก็สวิตช์ แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ ก็ ทุกอย่างจะมีความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าทำแล้วจะหมดประกันนู่นนี่นั่น ไม่ต้องกังวลเลยครับ สบายใจได้ แล้วเวลาใช้งานจริงๆ ลูกค้าสามารถปรับเป็นสีเดียวค้างไว้ก็ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เรื่อยๆรัวๆแบบในคลิป ตอนนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสรร ทุกสิ่งอย่างได้ด้วยตัวเองโดยผ่านแอปบนมือถือนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ ไฟ Ambient Light สวยๆจากสำนักเรานะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ